ท่านเองเลยเนี่ยตามหาบัวกับผมท่านนั่นนะ จีวรท่าน กระดูกท่านก็ใส่ข้างใน อัฐิ เกศาเหรียญอะไรก็ใส่ให้วัด ป่าบ้านตาดอันนี้ก็หลวงปู่
ใส่ข้างใน หลวงปู่เลื่อนใช่ไหม
นี่หลวงปู่บุญยฤทธิ์บาริโต ที่ปากเกร็ด
โอเค ปั้นหลายองค์แล้ว
นี่นี่หลวงปู่ปลื้มวัดสวนหงส์สุพรรณบุรี
โอ้
นี่สิบปีที่แล้วเนี่ยผมทำเนี่ยของจริงท่าน ท่านมรณภาพไปแล้ว
ที่เอามาประกวดที่ใช่หลวงปู่เลื่อน
ประกวดนี่หลวงปู่เลื่อนนี่ครับ
เออปู่เลื่อนเนี่ยนะ
นี่ นี่หลวงปู่เลื่อน นี่หลวงปู่เลื่อน
ที่เขาเขียนว่า ที่เหมือนรูปจริงเขาไม่ไปดูแต่ว่าเราเขียนป้าย Don't touch ใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
ถึงมีคนไปดู
อาจารย์
ครับ
อาจารย์สันติเล่า ไปดู Twilight Show แล้วก็ดูทีสิบ
อ๋อ
เรียบร้อยมาแล้ว
อ๋อเหรอ
<laughs> ก็เลยทราบว่าหลวงปู่เลื่อน
เนี่ยหลวงปู่เลื่อนนี่แหละครับใช่ใช่ครับ
หลวงปู่เลื่อนใช่ใช่ คือเขาเรียกว่าเลื่อน
นี่นี่องค์จริงองค์จริง
อืม
องค์จริงนี่ท่านตาท่านจะไม่ค่อยจะเปิดแล้วแหละท่านจะเปิดเปิดแล้วทีนี้ผมก็ถามว่าผมช่วยให้
จะ
เปิดหน่อยนะให้โตขึ้นนิดนึงท่านก็โอเค แล้วก็ท่านนั่งให้ผมปั้นดินเนี่ย สิบชั่วโมง สี่วันเนี่ยท่านนั่ง
อืม
เป็นแบบให้ พอผมทำเป็นดินเสร็จผมก็ทำแม่พิมพ์ปูน
อืม
พอได้แม่พิมพ์ปูนผมก็ใส่ขี้ผึ้งข้างในปูน
อืม
เสร็จแล้วก็ทุบปูนทิ้งเลยก็ได้หุ่นขี้ผึ้งนั่นแหละที่เรียกว่าหุ่นขี้ผึ้งเสร็จแล้วก็แต่ง
อ๋อ
detail ในขี้ผึ้งพอเสร็จถึงจะทำยางซิลิโคนอีกทีหนึ่ง แล้วถึงใส่เรซินกับไฟเบอร์กลาสเข้าไป แล้วก็แกะออกประกบขัดแต่งเจาะผมเสียบผม paint สีใส่จีวรนั่นแหละครับ คือมันตั้งสิบสามขั้นตอนนะครับการทำเนี่ย นี่แค่ขั้นตอนที่หนึ่ง เนี่ยฮะมันถึงยากตรงนี้แหละครับอย่างโลหะที่เป็นบรอนซ์อะไรเนี่ยพอปั้นขี้ผึ้งเสร็จเราทำแม่พิมพ์เสร็จแล้วก็ไปหล่ออะไรก็จบแต่เนี่ยไม่จบสมมุติว่าเราปั้นดีแล้วล่ะแต่เราทำสีไม่เหมือน ก็ทำให้รู้สึกไม่เหมือนคนนึกออกไหมฮะ ดังนั้นความยากมันคือเรซินไฟเบอร์กลาสยากยากที่สุดยากกว่าขี้ผึ้ง นี่อันนี้ my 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 boss coming
ไดอามิ
อ่า my boss
อะไรเงี้ย
Okay, ready? Take your shoes off.
เอริก้า
Take your shoes off.
คนคนคอนเนติคัตครับแฟนเป็นคนคอนเนติคัต
ได้
เอริก้า
น้องค่ะ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
Ready? Take your shoes off.
ได้
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ Hi.
โอ้พูดไทยเก่ง
ช่วย autograph ให้สามรูปนี้เหรอ
เขียนเขียนข้อเอ่อมอบให้ครอบครัวปมพลอยก็ได้ค่ะ
ครับผม
ขาวมันไม่มีมั้งคะ ปากกาสีขาว
สำหรับครอบครัวอะไรนะ
พรหมพลอยค่ะ
พรมนะครับพรมพร
ไม่มีหอหีบนะคะ
โอเค
ม
พอรอพอพานรอเรือมอมา
ตั้งนี้ให้เขียนตั้งเนี้ยตั้งเนี้ย
ครอบครัว
พรม
พรหมอ่ะนะ
ไม่
ไม่ไม่มีหอหีบ
ฮะ
ไม่มีหอหีบ
ค่ะพอพานรอเรือมอม้า
อ๋อ พรหม
ครับ
แล้วก็พอพานรอลิงออ่างยอยักษ์
พอพานลอลิง
ออ่าง
ออ่างยอยักษ์
ยอยักษ์
ครับ
อ๋อพรหมพลอย
ใช่
ครับผม
อ่าโอเคโอเค
ติดภรรยาคนสวยด้วยเปล่า
อ่ะ ไปละ
ครับผม
อันค่ะ ไม่ไม่ว่า
วัดนวมินท
เก้าพยางค์ ราชูทิศเก้าพยางค์ในหลวงรอเก้าไงวัด
ราชูทิศ โอเค วัด
น
น
ว
วมิน
มินท
ท
รราชูทิศ
อ๋อทระราเหรอ
รามาไฟใช่
อ่าทระรา
คนเขาจะอ่านผิดว่าวัดนวมินทราชูทิศผิด
ทรา อ๋อ
เป็นวัดนวมินทรราชูทิศ
โอ้ทระราโอเค
รัชกาลที่เก้า
โอเค วัด
วัดน
นวมิน เอาใหม่ครับ อันนี้ที่เห็นนี่คือวัด ที่กำลังสร้างอยู่นี่นะ ชื่อวัดนวมินทรราชูทิศครับอยู่ที่ บอสตันใช่ไหมเนี่ย
เมืองเรนแฮมเรนแฮม
เมืองเรนแฮม
เนี่ยห้องหลวงพ่อ ที่จะแต่หลวงพ่อแต่เราวันนั้นเราก็วิจารณ์หลวงพ่ออย่างเนี้ยมันแสงมันลองใช่ไหม
อืม
ฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเราจะไปห้องนี้ใช่ไหมเราอ่ะหลวงพ่อว่าถ้างั้นเอาจะ
อืม
เอารูปท่านเนี่ยไปไปไปอยู่ฝั่งนู้น
อืมอืม
แต่ลูกศิษย์ท่านบอกว่าอยู่ตรงนี้ก็ได้เลย
ครับ ม่าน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 ไม่ดีครับม่านสวยๆ
มัน มันไม่ดี
ก็ยังไงคุณสันติเข้าใจก็โอเคอันนี้นี่นี่ฝรั่งทำนะ
ครับเข้าใจ เข้าใจสวยสวย ก็สวยก็สวย
ฝรั่งทำนะ
ออกเป็นไทยไลน์ modern ก็ยังก็ดี
ไอ้ดำโอ้ยนี่สวยอ่ะ
ร่วมสมัยไทยร่วมสมัย
จ้ะมีอยู่โน่น
จะสระน้ำได้
อยู่อยู่ที่ ที่โรงแรมดาโมน่า
ตรงตรงนี้ไม่ให้ญาติโยมมาเต้น
ตรงกลางเนี่ย เราจะมี
มา
ม่านตกมาเวลาเราจัดงานเพราะว่านี่เป็นเวที
ไม่ให้ท่านดูบ้างอ่ะท่านอยากเห็นอ่ะ
น่าเกลียด อาจจะพูด
น่าเกลียดงั้นก็ไม่ต้องแสดงสิก็ไม่ดู
อาจจะพวกดารงดาราอะไรพวกนักคอนเสิร์ตมานะ
แล้ว แล้วในนี้จะจัดงานได้เหรอมีพระประธานอ่ะ
ลักษณะคล้ายๆกัน คือเราออกแบบไม่ให้ใหญ่ไม่ให้หรูหราเพื่อจะมาไม่ใช่โรงแรม
ถูกถูก
นะไม่ใช่โรงแรม
ถูก
เราออก
อ๋ออ๋อให้รถไอ้ไอ้นั่นขึ้นเออโอเคโอเค เนี่ย ดูกันได้ไง ซูมมาเลย
Shopping mall.
ตรงนี้ เพราะตามตรงนี้มันนี่เป็นทางออกเลยฟงซุยไม่สวย ตามอ่าไอ้คนจีน
เออ
เลยเราอาจจะคิดว่า
ครับผม
ปิดตรงนี้ให้มีประตูเดียว ประตูเดียวไม่สวยฟงซุยไม่สวยต้องมีต้องมีให้ใครเลือดไหลอะไรเงี้ย
เลื่อนไหลเลื่อนไหล
ฉะนั้นเพื่อจะตัดปัญหาอาจจะตัดออกใหญ่เลย
เปิด open
เปิดเปิด open เลยยังไม่ยังไม่กำหนดครับกำลังคุยกันอยู่นี่เป็นห้องที่เก็บอ่าที่จะตั้งรูปปั้นของหลวงพ่อซึ่งคนอ่าสันติปั้นให้
ครับผม
แล้ว
หลวงพี่ทั้งหลายทำพิธีนิดนึงนิดนึง
ได้โตใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับต้นต้นปั้นเลย
ได้ได้ได้สายสิญจน์
ใช่เพราะว่าปั้นก็นิดนึงตอนนี้ผมจะดูเวลาตอนนี้หกโมงนะผมจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที ไม่ไม่เกินนี้
จับจับเวลาด้วยนะ
ครับผมเพราะว่า
And I'm and I'm telling this is a girl that loves to make shots all the time. She makes shots all the time.
เชียนโตโพ
ธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยินังมโนกัมมังปริติเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตาเตปาทากิเน
Your hair place.
นี่ดินจากแมสซาชูเซตส์นะครับ
Hiking, but if you ask
ก็ได้ยิน
come there, but I said no, I wasn't there.
ถามอยู่ในใจใช่ไหม
ใช่ได้ยิน
ไปเอามาจากไหนคะแมสซาชูเซตส์เนี่ยฝั่งไหน
Are you ready to play?
เป็นร้านขายดินนี่เหรอ
อ๋อนึกว่าไปหาขุด
โอ้ย ถ้าแถวโคราชยังได้อยู่
If you wanted me to go to the hairdresser,
No, but most uh, what state you go?
What? Housey? Okay. Housey girls. I know what girls I want to choose. I choose a girl with the overalls. This girl. That's me. I love her. I choose this girl. She looks almost like me.
For
We like
หลวงพ่อ
Did you memorize this?
Yeah. I got it.
Oh, the way the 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 link
ตรงซื้อกล้องซื้อกล้อง
Yes,
the link
the length.
<laughs>
ธัมโมทโชโยวิยตาสสัตตุทาเสสิโลกาสวิสุทธิมาคังนิยานิโกธัมมทราสธาริสาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปตาลังอุปสันตกาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโพโยโลกัสสปะภุปกิเลสเจตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิริตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลติติงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตาเสวเตนิตนะโมมหาสังฆาสาภิวิสุทธสิรติติโตนะโมโอมะยาราตาสรตนาตยาสสาธุภังนะโมโอมกาติตาสตาสวัตุตยาสปินโมการาภภาเวนวิกาจันตุปัตตวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา
โพชฌังโคสติสัง
ขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมเพติปัสสติโพชังคาชนตาปเรสมาตุเปกโพชังคาสเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมตาคาตาภาวิตาภุริกตาสังวาตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกสมิงสมเยนาโตโมคคัลลานันจะกัสสปังกิลาเนโตกิเตติสวาโพชังเคสัตเทสยิเตจะตังอภินันทิตวาโรคามุจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกตาธัมม ราชาภิเกรัญเจนะภิปิริโตจุนดาเทเรนะตัญเยวปนาเพตวานสาตรังสัมโมทิตวาจะอาพาธาธัมมาอุตตาสิตานะโสเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาทินันนังปิมเหสินังมาคาอัตกิเลสาวปาตาโนปฏิตังปตังเอเตนะสัจวาเชนะโสติเตโหตุสัพพทา
เมตตายภิกขเว
เจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายภหุริกตายญาณิกตายวัตุกตายอนุทิตายปริจิตายสุสมาราตายเอกาทสานิสังสาปาติกังคากตเมเอกาทสสุขังสุปฏิสุขังปฏิโภชตินปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาราคันตินาสหกิวาวิสังวาสาทังวากรรมติตุวัตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนเวปัสสิตติอสัมพุนโนกาลังกโรติอุตริงอาปฏิวิชันโตพระมโลโกขโกโหติเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายภหุริกตายญาณิกตายวัตุกตายอนุทิตายปริจิตายสุสมาราตายอิเมเอกาตสานิสังสาปาติกังคาอิติธรรมโวจะภะคะวาอัตตมนาเทภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติ
ยันโตโพธิยา
โมเลสกยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขันโนสุมโหโตจะสุยตังพระมจาริสุปดากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกัตวารลปันตาเต ปทากิเน